สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังฆ
ซึ่งเป็นโครงการที่อยู่ในแผนปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้วัดเป็นสถานที่สะอาดร่มรื่น เหมาะสมกับการ
ป่านะ เดินเข้าป่าไป บอกผ่านบางบ้านเนี่ยเขาจะมีตุ่มน้ำ ตุ่ม ดินเผาเนี่ยมีจะขายยาบ้า เนี่ยสังคมของเรามันดี วัฒนธรรมประเพณีมันดี แต่เราไม่ได้รักษา ไปตามกิเลสของตัวเอง หาประโยชน์ จาก กฎหมายอันนี้ ถ้าเราสร้างคนก่อนแล้วมาพัฒนาเนี่ย คนจะมีศักยภาพ มีคุณภาพ และมาพัฒนาตามกฎกติกานี้ได้อย่างดีอย่างแท้จริงเนี่ย จิตใจเขาเจริญ ด้วยคุณธรรม ปัจจุบันเรายังส่งเสริมสิ่งนี้ ไม่ทัน ขึ้นมาไม่ทัน มันก็เลยเกิดปัญหาต่างๆเกิดวิกฤต เพราะอะไร เขาบอกเพราะคำเดียวคือเขาพัฒนาคน ให้มีความรักชาติให้มีความเสียสละ เขาจึงพัฒนาได้เป็นอย่างดี โรงงานเจริญอุตสาหกรรมพูดกับท่านทั้งหลายเนี่ยผมพูดด้วยใจจริง พูดด้วยความประสงค์ที่อยากให้มันมีมันเกิดขึ้นกับในสังคมของเรา ในพระศาสนาของเราที่จะช่วยกันดูแลรักษา ไม่ใช่ปล่อยให้พระภิกษุสามเณรดูแลกันอย่างเดียว ดูแลกันอย่างเดียว ทุกท่านที่บริจาคมาก็ต้องมีส่วน ก็ต้องมาดูแล มาช่วยหลวงพ่อนะดูแลว่าเออเป็นยังไงบ้าง